คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet 711 เกม Poison Apple 2 ค่ายบุงโกมาลุย มันซื้อได้นะเกมนี้ งบ 12K ปรับเบ็ดตรงไหนวะ30ซื้อเท่าไหร่แล้วกูกดปิดตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ 2,700 ได้อยู่ ลุย เกมนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะครับ มันจะเป็น Y แบบ Y Mirror อะถ้ามี Y แถว1กับแถวแต่ต้องลุ้นรอบตรงนี้นะ หลายขึ้น ตามสเต็ป8รอบครับ มันจะมี Y ออกแถว1กับแถว3อะ แล้วมันจะเนี่ยถ้าเกิดมี Y ทองตรงเนี้ยมันจะสะท้อน Y ไปเชื่อมตรงนี้450มาก่อน มันเพิ่มตัวคูณด้วยนะเห็นปะ ข้างล่างอะ เฮ้ยแค่นี้เหรอ โหงานหยาบมาก เฮ้ย720อีกกี่รอบอีก5รอบอันนี้ไม่ได้นะครับต้องมี Y แบบนี้ ได้ไอ้หนุ่มรูปหล่อ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่ขาดทุนแล้วแต่จะกำไรเท่าไหร่ โหเอฟเฟกต์แม่งตะการตามาก ขอดูแป๊บนึง ชอบว่ะ 2,500 ครับ อีก3รอบ วายมาดิ ตัวคูณหลังๆเนี่ยวายแม่งไม่ค่อยออกนั่นไง จนหมดบวกมา1,000มันปรับตรงนี้ไม่ได้วะ อ๋อนี่ไงโอ้โง่จริงๆ 4,500 เอา 2,700 ไปก่อน โบบะ Poison Apple ค่ายนี้ใครเคยเห็นเกมซื้อ free spin ได้อีกบอกผมหน่อยนะว่ามีเกมไหนบ้างเนี่ยครับ8แหละ โอ้โหแม่ง7ว่ะ ตัวคูณเพิ่มทีละ1ตามรอบเลย เฮ้ยได้ตะลุงแต่มันคูณ1คนแคะคนแคะสโนไวท์กับคนแคะทั้ง7 60 โชะ โอ้โหสโนไวท์ไม่เต็ม โชะ ตัวเจกากมาก3รอบครับ Y เนี่ยพอรอบหลังๆ Y แม่งไม่ค่อยออก ออกก็มั่วๆโดนดิ คืนไปละ1,000เมื่อกี้ ขึ้นดิครับพอโดนแล้วเราก็ขึ้นไง มาแอปเปิล3ลูก แอปเปิลอาบยาพิษ โอ้โหเลยอีกอะ7 โชว์เฮ้ยวายสวยอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีตัวคูณไง170คนแคะว่ะ คูณ2 650ครับ ซื้อ 4,500 นะเฮ้ย มันจะมาตัวคิวอะไรวะเนี่ย4 รอบ ได้ปะ โรบินฮูด <laughs> ใช่โรบินฮูดไหม จิ้มเลยแล้วกัน 1,800 ได้คนแคะอีกว่ะ350 2 รอบสุดท้ายครับ มาไม่ละวายอ่ะ กูว่าแล้วไง คือเหมือนแบบ แม่งตั้งเป็นไอ้นี้ไปเลยอะว่า2 รอบสุดท้ายจะไม่มีวาย บวกไม้แรกไม้เดียว โดนแอปเปิลอาบยาพิษล่อแล้ว10ดิ นั่นแหละ ดอกนี้แหละมึงเจอกู มา โอ้วายสวย นี่ไม่มีตัวคูณนะเนี่ย 1,100ไม่มีวาย เอ้ยเฮ้ยทำไมไม่มีตั้งแต่แรกเลยวะ มันต้องมีตรงนี้วายทองตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งไหนก็ได้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง มันถึงจะ เป็น mirror ให้เราเฮ้ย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  ชิบหายละชิบหายละคูณ10เรียบร้อย คุณหลอกดาว 9,000 ไม่พอ ใส่แม่งให้สุดครับมา ขนาด10 รอบยังไม่รอดเลย มึงจะบอก5 รอบ รอบแรกไม่เป็นไร รอบต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง <laughs> ไม่ใช่ละนั่นหลวงปู่เข็มอุ้ย อย่างเยอะ510สโนไวท์ตัวแพงใช่ไหม คูณ3 2,200ต่อสวย เข้ารายจ่ายไหมเนี่ยได้เข้าอยู่ 2,070 ครับ ต่อเลยโอ้โหอุตส่าห์มีวายตรงกลาง เอาละ น่าเกลียดว่ะ เอาหน่อยดิวะ โอ้โหแล้วมันขาดอยู่หน่อยนึงไม่พอซื้ออีก กดดูเผื่อเข้า ถ้ารถซื้อเท่าไหร่วะ 4,500 โอเค ยังได้กดต่อ เผื่อฟุกขาดแถว5ไม่มีวี่แวว เลย นะจ๊ะ1,000ไป ไม่รู้ว่าข้างนอกมันจะได้วายเหมือนกันไหมถ้าเกิดมันมีข้างๆมามันจะเป็นกระจกสะท้อนให้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยครับ ไม่ค่อยได้ปั่นเกมนี้เท่าไหร่ มีแต่เปิดมาแล้วก็ใส่เลย ขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยดิ เฮ้ยไม่เข้าเลย ชิบหายแล้วมา 4,500 กับ 4,500 ครับ สาธุ99หมดแล้วนะเว้ย ขนาดได้10รอบสูงสุด2ตายังไม่แตกเลย มันต้อง8รอบเหรอ เลขสวย10อีกแล้วว่ะ จะดีใจดีไหมเนี่ย งบ 12K นะครับ กำไรยากจริงๆ800ซาว เข้าไหมเนี่ยพระเอกเนี่ยโอ้ย ไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เฮ้ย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  ตัว A อะไรวะ เอาแล้วไงกู ว่าวหมดตามสเต็ปเฮ้ย อันนี้ไม่ต้องใช้ Y ดีนะมันเข้าเอง แต่คูณ8เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย4,000 สองรอบ จึ๊ก ไม่มีวายอุตส่าห์มีตัวแพงอยู่ข้างหน้าข้างหลัง เอาดิ ใส่ดิ พอดีเลยพอดีของฉันเลยล่ะ มา 5 รอบโชว์ไป เอ้ย โอ้โหใจหายแวบ เกือบสมพรปากละกู อะไรวะเนี่ย โหได้ตัวเคครับ คูณ2 1,000โอ้ได้แค่ตัว J Y เหมือนจะสวยนะ เฮ้ยดอกนี้ ได้แล้วโอ้โหโคตรกากเอ้ย 1,300เองเหรอ เอ้ยสโนไวท์คูณ5มึง เลขวิ่งไวอยู่ ไปดิไปดิยาวไปเลยยาวไปเลยไม่ต้องหยุดกูไม่รีบ อยู่ได้ทั้งวันมาแล้วกำไรกำไรมาแล้ว อยู่ได้ทั้งวันไปรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ2 รอบมา ไม่น่าให้แล้วล่ะดูละพอครับโหเกือบไม่รอด แยกย้าย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ